กลอเซโร ดินแดนแห่งหมอก ผมได้มีโอกาสไปกลอเซโรด้วยรถวิบากในช่วงหน้าฝน การเดินทางในช่วงนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ในช่วงฤดูหนาว งานยากของที่นี่ก็คือการขับรถบนฝุ่นแป้งที่คละคลุ้งฝุ่นตลบ แต่ก็ยังสามารถเดินทางขึ้นไปได้เรื่อยๆ แต่ถ้าเป็นช่วงหน้าฝน ทางจะลื่นมาก และยิ่งถ้าฝนตกลงมาด้วยแล้ว อย่าคิดว่าจะเดินทางต่อได้อีกเลย ชาวบ้านแถวนี้ เมื่อถ้าเกิดมีฝนตกลงมาแล้ว เขาจะรอให้ฝนหยุดตกก่อน แดดออกสักหนึ่งแดดหรือสองแดด เพื่อให้ดินกร้าน จึงจะออกเดินทาง กว่าจะถึงกรอเซโล ผมก็โดนฝนไปหลายฝน จนต้องติดป่า นอนค้างคืนกลางทาง ก่อนที่จะมาถึงกรอเซโล ถ้ามาหน้าฝน ควรที่จะเตรียมเสบียงให้พร้อม เพราะอาจจะติดป่าได้ทุกเมื่อ ถ้ามองในแง่ดี การติดป่า ก็คือไฮไลท์ของการเดินทาง ปลายทางอ่ะ จะมีความหมายได้อย่างไร ถ้าระหว่างทางอ่ะไม่มีเรื่องเล่าหลามไก่ หลามไก่ โดยฝีมือเชฟนิกกี้ กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็ต้องกิน พื้นที่จอดรถ ที่นอน ริมเลยครับ โอ้โห ฟ้ากำลังเรียกร้อง ยอดเลยครับ นี่สถานที่นั่งปาร์ตี้เย็นนี้
อันนี้เจ้าที่ครับ
บรรยากาศ มีตะเกียง มีลำโพง มีหมดทุกอย่าง
นี่ครับ มาเสร็จต้องจ่ายค่าที่ตัวนี้ครับ
นี่ครับ
ตราบใดที่ยังไม่พอใจจะไม่กลับ
อันนี้ยังครับเนี่ย
ผัดบะเขือยาวครับ
อ้าว ผัดมะเขือ โอ้ย นี่ไก่ โอ้โห นี่ครับ สามชั่วโมงในการตุ๋น เขาเรียกตุ๋นไก่หลาม บ้า เนี่ยเมนูเด็ด
เมนูครับปลากระป๋องคลุกฝุ่น โหนะครับโห แกงโฮะครับ
ยอด จากเชฟนิกกี้
ขาดแต่ผงนัว
เราสาดลงไปครับโอ้โหอร่อยแน่นอน นิกกี้ confirm
นั่นข้าวนะครับข้าวไม่ใช่เกลือนะครับ
นี่ครับแก้วเหล้า นะครับแก้วเหล้า
เต็มเลยครับเต็ม
อ่า ดูครับ อันนี้คือถ้วยจานเรา หลาม